ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะมาปล่อยสองห้องไม่มีหางครับ เป็นเฮ็ดไม้ครับหัวหน้าห้อง นะครับผม
จะขึ้นหรือไม่ขึ้นก็มาลุ้นกันครับ
<laughs> นี่ครับลองซี่ยังนี่ สีเหลืองบ่
สีแดง
สีแดงตาก็คนว่าดีเลยตาบอดสี
หัวหน้าเขาไม่เดินครับขี่รถมา
หน้าแกไม่เดินครับผมขี่รถมาถ้าเบิ่งถ้าขี่รถเราเด้อพี่น้อง ค่อยดูถ้าขี่รถแกนะครับ ว่าแกจะขี่รถจังใดนะครับ นี่ของแกเห็นไหม ต่อไปของใส่นี่นะจักรยานแต่ง
อยู่มื้อนี้ก็ลมแฮงอยู่นะครับ
วันนี้ก็ลมแรงอยู่นะฉันว่านะ
เห็น
แรงมากๆเลยแต่ว่าตึกนี้อู้มันมีลมอยู่แล้วก็มีแรง ต้องแรงเสื้อยาวๆดูท่าขี่รถแกครับผม ละหัวได้ นี่สุดท้ายละว้าว คือนี่ครับคือสนุมันเบามากนะครับ ไม่ถึง มันเบามากเลยนะคือว่าสนุตัวนี้ เบาโคตรๆ เบาชิบหายเลย เราดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ผู้สาว
เอาเบิ่งแล้วขี่รถ เอา รีบไปไหนเนี่ย
ช่วงนี้ รถเยอะครับ5 โมงเพิ่ง5 โมงเองนะครับ เพิ่ง5 โมงแรงเองโอ้พี่นกพี่นกพี่นก
มันคือรถอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม
อันสนุกคุณว่าไอ้ ต้องไข่ตัวนี้
บ่
เอามาอยู่ นะครับตอนนี้กำลังจะ
บ้า เอาหางวางไว้ก่อน
เอาหางวางไว้ก่อน
มันจะผิดผีเข้าใจไหม
เข้าใจไหมผิดผีอ่ะ
ว้าวไม่ใช่หางก็ถือหางมา เอามาก็เอาไว้เอาวางไว้ก่อน
ผิดหี
ผิดหีเลยผิดผี
ผิดอะไรนะ ผิดหี <laughs> ตอนนี้ครับก็
ขายครับดวงนี้ใครสนใจติดต่อมาได้ ครับ
ติดมันขึ้นก่อนยังติดตัว ตอนนี้ก็ปล่อยประมาณ ทางคำหน่อยจักดวงเนาะ มันเทิงอีกดวงหนึ่ง หนึ่ง ดวงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 โอ้ 15 ดวง หมดไป พี่น้องครับ เราแบบลวกๆ นะครับ ดวงนี้ นะครับผม เป็นสองห้องนะครับผม ไม่ใส่หางนะครับ บ่ฮู้ว่าสิได้ใส่บ่ น่าจะได้ ถ้าลุ้นเบิ่งกันครับ ผมก็บ่รู้คือกัน นะครับผม พี่น้องทางไหนปล่อยว่าวก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับผม ทักทายกันเข้ามาได้ครับ คิดฮอด FC เด้เนาะนะครับผม เราไปไกลๆ พุ่นละครับพี่น้อง พุ่นละ ไปพุ่นละ จะเป็นถ่ายอยู่ขอบคันแทก่อนนะครับผม ย่างก่อน นี่ครับ ขึ้นมาแล้วเสียวตะกก อันนี้ล่ะ กกคำสานี่ ตัวกินเบาตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวยืนอยู่นี่แหละครับผม ข้านย่างไปมั้งเนาะ ไปไกลดีกว่า ผมใส่แล่นไกลเติบครับ โอ้ย ตก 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 นะครับ เอาละครับผม ไป น่าจะออกไปทางยังน้อยอยู่ครับผม อ๋อ หนักข้าง ติ้ง เรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็เทสรอบสองปรับเข้าใหม่ครับ เมื่อกี้เขา ถ้ามันปัดก็สิใส่หางแหละครับผม เอาเฮ็ดแบบฟ้าวๆ ครับ ฟ้าวกับลม อ๋อ ฮู้แล้ว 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 เทสอีกครับพี่น้อง ถ้างวดนี้บ่ได้ก็สิใส่หางครับ ลมเริ่มแฮงแล้วครับผม ตอนนี้ก็ลมวีวีครับ พัดหูวีวี นี่ นี่ของแท้นี่ ไอ้เป็นเรื่องของการเบาหัวบ่นี่ เอาใส่หางรถ